ยิหวายังไม่รีบเรื่องแต่งงานรับเปอร์เครียดเพราะโดนกดดันยันเป็นคนนี้ 100% เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีสำหรับนางเอกสาวยิหวาปรียาการ และเปอร์สุวิกรมที่ทำเอาหลายคนคอยลุ้นว่า เมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีกันสักที ล่าสุดเจอนางเอกสาวมาร่วมงานเปิดตัวสตูดิโอน้องใหม่ 13 13 สตูดิโอ พร้อมเปิดตัวหนัง Scary Movie ที่เจ้าตัวร่วมซะด้วยก็ได้เปิดใจถึงเรื่องความรักพร้อมเผยถึงภาพยนตร์เรื่อง Scary Movie ว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เอาจริงๆเขาโครงยังปรับได้อีกก็ยังไม่อยากพูดเท่าไหร่ แต่โดยทั่วไปก็สบายๆดูง่ายค่ะทำไมถึงตัดสินใจรับต้องบอกว่าพี่คุยทวีวัฒน์เป็นมือปั้นหนูได้เป็นนางเอกเรื่องแรกก็เพราะพี่คุยแล้วนางนาคพระโขนงพี่คุยก็กำกับคือหนูเชื่อมือพี่คุยเรื่องนี้ก็เป็นแนว comedy โดยปกติแล้วเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าก็ลองดูยิ้มเราก็ joy กับ comedy อยู่แล้วหรือเปล่า joy ค่ะคือส่วนใหญ่คนจะชินยี่หวาในภาพจำของจันตากรงกรรมมากกว่าเอะอะร้องก็อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่พี่ๆอยากจะนำเสนอในตัวหวาด้วยรู้สึกว่าท้าทายมันข้อนอข้างยากเลยล่ะค่ะคือเหมือนคนที่จะพูดว่าถ้าพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังมันจะไม่ตลกมันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งหวาว่ามันก็ปราบเซียนอยู่นะคะสำหรับตัวหวาใช้พลังงานเยอะมากเผลอๆหนูร้องให้ง่ายกว่านะเนี่ยหัวเราะก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายกว่าค่ะเราต้องหา reference ให้ตัวเองไหมหนูว่าหนูต้องเสพเพิ่มกว่านี้แค่ตอนนี้เสพ TikTok ไถเข้าไปก็ฮามากแล้วคนรอบข้างเราไม่ค่อยตลกพี่เปอร์สุวิกรมดูจริงจังพี่เปอร์ตลกนางจะมีมุมของนางแต่จะไม่ค่อยตามทันอย่างเช่นนางจะถามหนูว่าเต้าคืออะไรคือเหมือนนางจะช้านิดนึงหนู จะต้องไปสอนเขาแล้วพอหนูสอนไปที่นี่ใช้เป็นแล้วเขาก็มาใช้กับหนูเขาก็แซวว่าแบบนี้เขาเรียกว่าเต้าใช่ไหมไม่ได้เรียกเต้ากับผู้ชายไม่นะแค่บางทีเราเจอแมวน่ารักหนูก็เรียก นึกว่าเรียกพี่เปอร์ว่าเต้าอย่างนั้นน่าจะโดนบ่อยเรื่องอะไรพี่เปอร์เขาจะไม่ชอบพูดคำไหนแล้วไม่ทำพูดคำไหนให้เป็นคำนั้นก็จะเป็นเรื่องซีเรียสมากสำหรับพวกเราต้องจริงจังทุกเรื่องไหม ไม่ค่ะสำหรับเขามันคือการรับปากมันคือการต้องทำให้ได้ไม่งั้นก็อย่าพูดท่าว่าทำไม่ได้ตอนแรกๆก็ปรับนิดนึงตอนหลังๆหนูก็เลยไม่นัดเลยไม่เจอไปเลยแสดงว่าเวลาที่หวาจะพูดอะไรกับพี่เปอร์ก็ต้องคิดก่อนคิดแล้วหนูก็ต้องแบบว่าวันนี้มันไม่มีนัดบางทีอยู่กับเพื่อนมันก็ไหลๆเราก็ไม่อยากไปทานข้าวกับเขาแล้ว ซึ่งเขาก็จะซีเรียสมากเพราะถือว่าเขาล็อกคิวให้เราแล้วทำไมเราไม่มาไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเขาไม่นัดแล้วทำอะไร ไม่นัดก็จะเป็นหลวมๆถ้าว่างก็เจอกันมันจะมีจังหวะเจอกันถ้าหนูอยากเจอเขามากๆหนู ก็จะไปตีกอล์ฟกับเขาอันนี้ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำด้วยกันเป็นประจำเมื่อไหร่จะแต่งงานคือทุกคนเห็นภาพเราลงด้วยกันบ่อยด้วยอันนี้ชี้แจงคือเราลงรูปทุกเดือนทุกคน ก็จะเห็นว่าเราเหมือนคบกันมานานซึ่งมันก็เป็นเวลาพอสมควรคนก็จะค่อยลุ้นว่าเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่คือหนูชิลมากตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปก่อนโควิด -19 ตอนนั้นอายุ30เราอยากแต่งงานแล้วพอหลับตาอีกทีหนึ่งเลยมา30กว่าแล้วเอาจริงๆโควิดก็เวลาชีวิตเราไปเยอะเหมือนกันก็เลยไม่ได้รีบแล้วทีนี้เหมือนมันเลยตามเลยแต่ว่ามีการคุยกันตลอดเวลาคุณเขาก็อยากนะแต่หนูก็คิดว่ารอแป๊บนึงก็ได้หนูไม่ได้รีบอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็มีคนเริ่มเข้าไปคอมเมนต์ว่าเมื่อไรเขาก็รู้สึกบ้างนิดหน่อย ซึ่งว่าก็จะเป็นแบบว่าไม่ต้องเครียดแสดงว่าจริงๆเขาก็ค่อนข้างเจอภาวะกดดันมากหนูว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายความกดดันก็ไปอยู่ที่เขาแหละ และหนูก็เห็นว่าเขาก็มีภาวะเครียดบ้างเพราะพอลงรูปคู่ปุ๊บคนคอมเมนต์เลยทันทีว่านานแล้วนะเมื่อไหร่ ซึ่งหวาก็จับความรู้สึกได้เราสนิทกันอะเนาะซึ่งหวาก็จะบอกว่ามีคนที่มั่นคงคือหวาพี่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยยังติดอะไรเราก็ยังอยากจะเป็นแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่ๆจะไม่มีอะไรสัมภาษณ์ไงแต่เขาก็โอเคใช่ไหมกับการให้เราปล่อยไหลไปก่อนเขาก็โอเคนะคะหนูว่าด้วยสถานการณ์ด้วยคุณพ่อพี่เปอร์เพิ่งเสีย เมื่อปีที่แล้วด้วยมันก็เลยไม่ควรจะตอนนี้ด้วยก็คุยกันแบบใจๆแต่ถ้าถามว่าเรามองเป็นเขาไหมเรามองเป็นเขา 100%